วันนี้พาลูกชายกับแม่มาเที่ยวงานประเพณีแข่งเรือยาวประจำอำเภอค่ะ เดินเข้ามาก็นี่เลยจองคิวข้าวเม่าก่อนเลยอันดับแรก กองเชียร์ของแต่ละที่คือเต้นมันสุด ในงานของอร่อยเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นของดีประจำตำบลของแต่ละตำบลนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในอำเภอ เหลือบไปเห็นหนูน้อยยืนปิ้งมันอยู่น่าเอ็นดูมากเลยอุดหนุนน้องมา ใครเจอน้องสามารถอุดหนุนน้องได้นะ ที่อร่อยและขายดีอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยทอดนะคะ อันนี้รายได้เขาน่าจะสมทบทุนถวายวัด ทอดแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเราเดินเข้าไปดูน่ากินมาก แถมคนขายหน้าตาน่ารักด้วยนะคะ ด้านนอกรั้ววัดนี่ก็ของขายเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ขายกันวันสุดท้ายแล้ว ส่วนเรือที่แข่งกันนั้นก็แข่งกันสนุกสนานมากๆ มีแข่งกันหลายคู่เลย กองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างสนุกสนาน
อากาศวันนี้น่าเดินเที่ยวเล่นมาก เพราะว่าฝนไม่ตกและแถมไม่มีแดดด้วย และที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวอำเภอบางกระทุ่มเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความสามัคคีกันนะคะ ไม่ว่าจะจัดงานอะไรก็จะพร้อมใจร่วมมือกันอย่างเต็มที่เลย งานนี้จะถูกจัดในช่วงออกพรรษาของทุกปีเลยนะ
เป็นกิจกรรมที่หลังจากญาติโยมได้ทำบุญในวัดแล้ว ก็จะมาร่วมงานอันสามัคคีนี้ต่อ ของกินมากมาย การแข่งเรือสนุกสนาน คนมาเยอะทุกปี มีคนจากที่อื่นมาเยอะเหมือนกันนะคะ วัดนี้เคยมีศาลาไม้สักที่สวยมากๆ แต่ว่าปัจจุบันโดนไฟไหม้ไปจนหมด
ตอนนี้ทางวัด ชาวบ้านและหลาย ๆ หน่วยงานกำลังช่วยกันสร้างใหม่ ต้องกลับมาสวยงามกว่าเดิมอย่างแน่นอน